สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะมาสอนใช้งานเครื่องแปลภาษา G2 นะคะ รุ่น 2024 นะคะ หน้าตาก็แบบนี้นะ หน้าจอใหญ่เบิ้มนะคะ ใหญ่ที่สุดที่เคยขายมานะคะ อัปเดต 2024 ปุ่มก็จะมี 3 ปุ่มนะคะ ปุ่มเปิดปิด ปุ่มพูด ซ้ายอันนี้ไม่ใช่เพิ่มลดเสียงนะคะ แต่ว่าเป็นพูดฝั่งหนึ่งฝั่งที่1นะคะ อันนี้ฝั่งที่2แทน touch screen นะคะ หรือจะใช้ touch screen ก็ได้นะ แต่ว่าที่ลอง test มาก็คือใช้ปุ่มข้างๆเนี่ย work สุดนะคะ ใช้ง่ายมากไม่ต้องแบบกด touch บางทีแบบบางคนไม่ชอบ touch ช่องชาร์จเป็น USB Type C นะคะวัสดุพรีเมียมมาก ก็เริ่มจากเปิดเครื่องนะคะ กดแช่นะก็ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ทางร้านจะเซตค่าเป็นภาษาไทยให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เริ่มใช้งานก็มีภาษาไทยให้ใช้เลยนะ นี่นะคะ น้ำหนักเบานะ หน้าจอกว้างจริงแต่น้ำหนักเบา ก็รอสักประมาณไม่เกิน1นาทีนะคะ หลังเปิดเครื่องเมนูก็จะหน้าตาแบบนี้นะคะ ทัชง่ายนะคะ มี2หน้าแบบนี้นะ เริ่มแรกเลยนะคะ ก็ดู2เมนูนี้นะคะ ก็คือแปลออนไลน์กับแปลออฟไลน์นะคะ แปลออนไลน์นี่ อันนี้ก็คือเชื่อม Wi-Fi ไว้แล้ว บอกจำนวนแบตนะคะ ถ้าจะแปลออนไลน์เนี่ย ก็ต้องใช้ Wi-Fi นะคะก็ต้องเชื่อมกับ Wi-Fi Wi-Fi ก็คือจะเป็น Wi-Fi บ้าน Wi-Fi สนามบิน หรือ Hotspot Pocket Wi-Fi อะไรได้หมดเลยนะคะ ก็เข้าไปที่กำหนดนะคะ WLAN นี่ต้องเปิดไว้นะคะ ต้องเปิดนะ ก็กดเข้าไปนะคะ แล้วก็เลือก โทษค่ะ แล้วก็เลือก Wi-Fi ที่เราต้องการนะคะ ก็เป็น 2.4 เนาะ เครื่องนี้ก็คือรับ Wi-Fi 2.4 หรือ Pocket Wi-Fi หรือว่า Hotspot ได้นะคะ พอดีนี้เชื่อมไปแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปนะคะ อันนี้พอดีเชื่อมไปแล้ว เดี๋ยวจะลองเชื่อมมันอื่นนะคะ สมมติเข้าไปอันนี้ แล้วก็กรอกรหัสผ่านให้ถูกต้องนะคะ อย่าลืมกรอกให้ถูกต้องนะ รหัสผ่าน Wi-Fi นะคะ แต่ถ้าเป็น Wi-Fi แบบเหมือน Wi-Fi Apartment Wi-Fi หอ หรือ Wi-Fi โรงแรมที่ต้องมี username น่ะ จะใช้ไม่ได้นะคะ จะต้องเป็น Wi-Fi ธรรมดานะคะ ที่กรอก password เฉยๆ สมมติกรอก อันนี้มั่วๆพอดีกรอกไว้แล้วนะคะ ก็กดตกลง ถ้าเชื่อมได้มันก็จะขึ้นสัญลักษณ์ Wi-Fi แบบนี้นะคะ เริ่มแรกการใช้งานการแปลแบบออนไลน์นะคะ ตัวนี้ก็จะแปลออนไลน์ได้130ภาษาเลยนะคะ ก็เข้าไป แล้วก็เลือกภาษาที่เราต้องการนะคะ เอาไว้ฝั่งไหนก็ได้นะ สมมติภาษาไทยถนัดฝั่งนี้ก็เอาไว้ฝั่งนี้ ถนัดฝั่งนี้ก็เอาไว้ฝั่งนี้ แต่พอดีที่ร้านถนัดแบบนี้นะคะ ก็คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เปลี่ยนภาษาก็คือกดตรงนี้นะคะ แล้วก็เลือกเลยนะคะ มี130ภาษาให้เลือก ฝั่งนี้เหมือนกันนะคะ กดเข้าไปเลย วิธีใช้ก็คือกดค้างพูดปล่อย แล้วแปลนะคะ ลองนะคะ สวัสดี หิวข้าวจังเลย ปล่อย
Hello, I'm hungry.
นี่เห็นไหมคะ กดแช่ กดแช่นะคะ พูดปล่อย แล้วมันก็จะแปล วันนี้อากาศดีจังเลย น่าไปเดินเล่น
It's such a beautiful day today that it's worth taking a walk.
นะคะ ก็แปลง่าย แปลไวมากนะคะ หรือลูกค้าสะดวกใช้ทัชสกรีนก็ได้นะ ทัชสกรีนก็คือกดปุ่มทัชสกรีนตรงนี้นะคะ หมาน่ารักจังเลย ชื่ออะไรอ่ะ
What's the name of a lovely dog?
เห็นไหมคะ ก็ง่าย ฟัง ถ้าจะสนทนาก็คู่ก็คือยื่นเครื่องไปใกล้ๆนะคะ เพราะว่าเสียงมันต้องชัดเจนนิดนึงเนาะ ยื่นเครื่องไปใกล้ๆแล้วกดนะคะเราจะกดฝั่ง เมื่อกี้เรากดฝั่งนี้ใช่ไหมคะ เรากดฝั่งนี้ Have a nice day
ขอให้มีวันที่ดีค่ะ
แปลเร็วมากนะคะ อันนี้คือภาษาไม่ดี สำเนียงไทยมาก ก็ยังแปลได้นะคะ Where is the bus stop?
ป้ายรถเมล์อยู่ที่ไหน
เห็นไหมคะ โอเค Good morning sir
สวัสดีตอนเช้าครับ
แค่นี้ แล้วก็นิดนึงนะคะ เรื่องทัชสกรีนเนาะ จะต้องกดแบบลงมาแบบปลายๆหน่อย อย่าไปกดอย่างนี้นะ วิธีเวลาแปลมันจะขึ้นไฟตรงนี้เนาะ ขึ้นไฟตรงนี้นะคะ Good morning
อรุณสวัสดิ์
เห็นอยู่เนาะ ไฟสีฟ้ามันขึ้น ถ้าฝั่งนี้ก็สวัสดี
Hello.
แต่ว่าถ้าเกิดให้กดแบบปลายๆหน่อยอะค่ะ นี่กดอย่างนี้ เห็นไหม กดปลายๆหน่อย Touch screen นะคะ เพราะว่าหน้าจอมันใหญ่เนาะ บางคนเนี่ยนิ้วอ้วนอย่างเงี้ย แล้วไปกดแบบอย่างเงี้ย เห็นไหม เดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่ติดเนี่ย เห็นไหมคะ
Hello.
มันจะไม่ติดนะคะ เนี่ย บางคนแบบไป touch อย่างเงี้ย touch screen อย่างเงี้ย เดี๋ยวติดเดี๋ยวไม่ติดนะคะ ต้องกดปลายๆหน่อยอย่างนี้นะ หรือแก้ปัญหาได้ด้วยการกดข้างๆเลยนะคะ ชัวร์สุดง่ายสุดนะคะ Hello
สวัสดีค่ะ
Have a nice day
ขอให้มีวันที่ดีค่ะ
ง่ายสุดนะคะ อย่างนี้ แล้วก็เปลี่ยนภาษาอะไรได้ไปหมดเลย ลองภาษาอื่นนะ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นอยู่ฝั่งนี้เนาะ กดข้างล่างนะคะ โอไฮโยโกไซมัส
อรุณสวัสดิ์
แนะนำร้านอาหารให้ที
おすすめのレストランを教えてください。
ง่ายมากนะคะ แล้วก็แปลเยอะเนาะ แบบหน้าไอ้นี่มันเยอะ แล้วเราก็กลับมา ฟังได้นะ
It's such a beautiful day today that it's worth taking a walk.
กลับมาแปลได้หมด
Hello, I'm hungry.
หรือว่าแบบแปลผิด ส่งเสียงผิดแบบไม่ทันกดไม่ทันระวังอะไรอย่างเงี้ย ก็กดลบได้เนี่ยนะคะ ถ้ากดลบอันนี้ก็คือลบอันเดียว ถ้ากดชัดเจนนี่ก็คือลบหมดนะคะ อย่างนี้ง่ายมากนะคะ ต่อไปเมนูการแปลออฟไลน์นะคะ การแปลออฟไลน์เนี่ยก็คือแปลแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ เวลาเราไปแบบที่ฉุกเฉินเนาะ แบบบางทีเน็ตล่ม หรือว่าสนามบินบางสนามบินน่ะไม่มี Wi-Fi แล้วก็เราก็ไม่ได้ซื้อซิมไป Pocket Wi-Fi ยังไม่มาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ เราจะใช้ได้ทั้งหมด 17 ภาษานะคะ แต่อันดับแรกนะคะ เราต้องดาวน์โหลดไฟล์ของออฟไลน์ก่อนนะคะ ก็คือไปหน้านี้การจัดการแพ็กเกจออฟไลน์นะคะ ภาษาที่ได้ทั้งหมด 17 ภาษานะคะมีในรูปที่ส่งไปให้เนาะ มันก็จะมี 17 ภาษา แต่ในนี้มันมีเยอะมากเลยนะคะ ประมาณ 30-40 เพราะว่าทำมาเพื่อรองรับอนาคตนะคะ แต่จะยังดาวน์โหลดไม่ได้หรอก อย่างเช่นกาลิเซียสเปนเนี่ย ไม่มีนะคะ เราลองกดอันนี้ มันจะไม่ขึ้นจำนวนให้นะคะอย่างคาตาโลเนียอย่างเงี้ย ถ้าดาวน์โหลดได้มันจะต้องขึ้นแบบนี้นะคะ อย่างเช่น โปรตุเกสก็คือจะใช้งานออฟไลน์ได้นะ กดเข้าไปมันจะขึ้นอย่างนี้ ขึ้นจำนวนความจุนะคะ ฝรั่งเศส อย่างนี้นะ ต้องกดดาวน์โหลดก่อนนะคะ สมมุติว่าเราจะไปฝรั่งเศสกดดาวน์โหลดไว้ ถ้าไม่โหลดจะใช้งานออฟไลน์ไม่ได้นะคะ ก็กดโหลดเสร็จนะคะที่ร้านจะโหลดให้หลักภาษาหลักๆนะคะ ก็คือไทยจีนญี่ปุ่นเกาหลีอังกฤษนะคะ อีก 12 ภาษาลูกค้าต้องดาวน์โหลดเองนะ แล้วก็ความจำเครื่องมีค่อนข้างจำกัดนะคะ ไม่ต้องดาวน์โหลดทั้ง 17 เนี่ยดาวน์โหลดเสร็จมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องดาวน์โหลดทั้งหมด 17 ภาษาก็ได้นะคะ โหลดเฉพาะภาษาที่ตัวเองต้องการนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดความจำเต็มก็มากดลบได้นะ กดตรงนี้ลบแพ็กเกจออฟไลน์ภาษาฝรั่งเศสใช่ไหม ตกลงนะคะ โหลดเสร็จเรียบร้อย อันนี้โหลดเกาหลีเนาะ โหลดจีน จีนดั้งเดิมจีนประยุกต์ให้ โหลดญี่ปุ่นให้ โหลดไทย โหลดอังกฤษ คราวนี้มา test กันนะคะ อันนี้ Wi-Fi ติดเนาะ ถ้าใช้แพ็กเกจออฟไลน์ก็คือไม่ต้องใช้ Wi-Fi เราก็เข้าไป การตั้งค่าแล้วก็ปิด นะคะ สัญลักษณ์ Wi-Fi ก็หายไป แล้วก็มาเมนูนี้นะคะ การแปลแบบออฟไลน์ ก็รอนิดนึงนะคะ ก็เลือกภาษาที่เราดาวน์โหลดไว้นะคะ นี่มันจะมีทั้งหมด 17 ภาษา อ่ะ ลองดูนะ เมื่อกี้เราไม่ได้ดาวน์โหลดเวียดนามไว้ เราลองพูด สวัสดี เห็นไหม มันจะขึ้นว่าไปที่ interface การจัดการ แพ็กเกจออฟไลน์เพื่อดาวน์โหลดนะคะ เพราะเรายังไม่ได้โหลดเนาะ แต่ว่าอย่างถ้าเป็นญี่ปุ่นเราโหลดไว้แล้วนะคะ เลือกภาษาเสร็จก็ลองพูดนะคะ สถานีโอโมเตะซันโดไปทางไหน
魔法の駅はどれですか？
อันนี้ถือว่าเร็วมากนะคะ รุ่นก่อนๆหน้านี้หรือบางรุ่นนะคะ ก็คือช้ามาก คือออฟไลน์คือช้าเลย แต่อันนี้ก็คือ ช้ากว่าออนไลน์นิดเดียวนะคะ ลองเมื่อกี้ใช้ touch screen เนาะก็ใช้ง่ายนะคะ ราเมงที่นี่ร้านไหนอร่อย
ここでラーメン、どのショップがおいしいですか？
เห็นไหม ไม่ช้าเลยเร็วมากนะคะ ก็ถ้าเกิดพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นกลับก็อันนี้ โอไฮโยโกไซมัส
อรุณสวัสดิ์
เร็วเร็วมาก ใช้ง่ายอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็เปลี่ยนภาษาก็ ทำเป็นเหมือนของ ออนไลน์เลยนะ เปลี่ยนภาษาไปได้หมดนะคะ 17 ภาษาที่ต้องการนะ ง่ายมาก ต่อไปการแปลด้วยภาพถ่ายนะคะ วิธีใช้นะคะ ก็ง่ายๆก็เดี๋ยวเอาหน้าตัวหนังสือเล็กๆนี้เลยนะ ก็ ตั้ง กล้องไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ปรับโฟกัสหน่อยนะคะ ตัวหนังสือเล็กก็แปลได้นะ ให้มันโฟกัสนี้นะคะ แล้วก็กดถ่าย แล้วก็กด มันก็จะแปลออกมานะคะแล้วลองดูนะ นี่นะคะ ตั้งแต่บรรทัดแรกเลยนะ นี่เห็นไหม ตรงกัน recording translation language selection นะคะ นอกจากแปลเป็นเนี่ยนะคะ ตัวหนังสือออกมาอย่างนี้แล้วนะ ก็คือแปลด้วยเสียงได้ด้วยนะคะ ให้เป็นเสียงออกมานะ
บันทึกการแปล1การเลือกภาษาคลิกที่ภาษาดั้งเดิมสีแดงบนหน้าจอบันทึกการแปลถัดไปคลิกภาษา
เห็นไหมคะนี่ง่ายมาก โอเค สะดวกมากนะคะ ง่ายมากๆเลย การเรียนรู้ภาษา สวัสดี
Hello.
เนี่ยค่ะ ก็เหมือนกัน ต่อไป Input การแปลเหมือนกับแบบว่าเราจะเพิ่มความหมายของคำบางคำอะไรอย่างเงี้ยคำเฉพาะเข้าไป แต่ว่าอันเนี้ยก็คือผู้พัฒนาซอฟต์แวร์เขาจะทำเองอยู่แล้ว ก็คือเขาจะเพิ่มภาษาเข้าไปเรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ คราวนี้การแปลแบบเรียลไทม์นะคะ การแปลแบบเรียลไทม์คืออะไร การแปลแบบเรียลไทม์ก็คือเราไม่ต้องมากดแช่นะคะ เรากดครั้งเดียว แล้วพูดยาว ปล่อยพูดยาวไปเลย แล้วก็เครื่องจะแปลมาเองนะคะ ก็อันนี้เหมาะกับอะไร เหมาะกับเช่น การประชุมนะคะ ที่แบบว่าเขาพูดยาวๆ เราจะมานั่งกดแช่ยาวๆเงี้ย ก็ไม่ไหวใช่ไหมคะ หรือว่าแปลซับในซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูนะ ง่ายๆก็แค่กด1ครั้ง พูดเสร็จแล้วกดอีก1ครั้ง ไม่ต้องกดแช่นะคะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษ การประชุมวันนี้จบแล้ว ขอให้ทุกคนเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ แล้วก็อย่าลืมว่าอาทิตย์หน้ามีประชุมอีก1รอบ ขอให้ทุกคนมาให้พร้อมกัน แล้วอย่าลืมเอกสารการประชุมวางให้เรียบร้อย เห็นไหมคะ
Today's meeting is over. I wish you all a safe trip back. Don't forget that there will be another meeting next week. Please come together and don't forget to arrange the meeting materials.
ง่ายมากเห็นไหม เราแค่กดครั้งเดียว แล้วก็พูดยาวเลย แล้วพอจบแล้วเราก็ค่อยกดหยุด แล้วก็มีเสียงออกมาด้วยนะคะ ก็ทำอย่างนี้ได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะ ก็เปลี่ยนภาษาได้ปกติเลยนะคะ นี่นะ ภาษาตามนี้เลยนะคะ สะดวกมากเหมาะกับคนเนี่ย ไปประชุม แปลซับ เดินทางที่แบบพูดยาวๆ แล้วก็ขี้เกียจกดแช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สะดวกมาก เมนูอื่นนะคะ ก็อย่างเช่นการแปลอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ เราก็จะได้รู้ว่า อ้าว ขณะนี้เนี่ย 1 USD เท่ากับกี่บาทไทยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็กดปุ่มนี้เพื่อสลับได้ อย่างอยากได้ 1,000 บาทเนี่ย เปลี่ยนได้กี่ USD ก็1,000 บาทได้ 28 USD นะคะ หรือเปลี่ยนตรงนี้เป็นที่อื่นก็ได้นะคะ อย่างเงินเยนอย่างเงี้ยเนาะ นี่ 1,000 บาทได้ 4,239 เยน ช่วงนี้ค่าเงินเยนอ่อนด้วยนะคะ ต่อไปการแปลงหน่วย การแปลงหน่วยก็ได้หมดเลยความยาวน้ำหนักปริมาณอุณหภูมินะคะ อย่างอันนี้ 1 กิโลเมตรได้เท่ากับกี่นิ้วนะคะ หรือว่าลองปรับก็ได้ 1 กิโลเมตรเท่ากับกี่เซนก็คือ 100,000 เซนนะคะ 1 กิโลเมตรเท่ากับ100 เมตร 1,000 เมตรนะคะถูกไหมถูกต้องเราก็แปลงได้นะคะ ง่ายๆ เมนู ChatGPT นะคะ ก็คือเหมือนเมนู ChatGPT ที่เราใช้กันนี่แหละ แต่ว่าในนี้ก็จะฟรี 3 ครั้งต่อวันนะคะ ก็คือไม่ได้ฟรีถ้าเกิดจะถามมากกว่า 3 ครั้งเนี่ย ก็จะต้องเสียเงินนะคะ ก็กดบวกนะคะ มันจะมีเมนูตรงนี้นะ แต่พอดีตรงนี้มันมีที่สกรีนปิดนะคะ ก็กดบวกเข้าไปเลือกนะคะ ภาษาที่ใช้การสื่อสารก็คือไทยนะคะ ลองถามดูนะคะ ก็ถือเพื่อพูดนะคะ ก็จะถามได้ 3 คำถามต่อวันนะคะ ฟรีถ้าเกิดมากกว่านี้ก็ต้องเสียเงินนะคะ อันนี้จะพิมพ์ก็ได้นะ หรือว่าพูดเอาก็ได้นะคะ ช่วยแนะนำที่เที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ให้หน่อย นี่นะคะ ก็ขึ้นมาแบบนี้เลยเห็นไหม น่าจะ 3 ครั้งต่อวัน มันก็มายาวเลยแหละ คือเหมือน ChatGPT ที่เราใช้กันในคอมเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือง่ายนะ ใช้เครื่องแปลภาษาทำได้หลายอย่างเลยนะคะ ทั้งถ่ายรูปแปลด้วยเสียงมี ChatGPT แปลงหน่วยแปลงสกุลเงินค่ะ ได้หมดเลย ไปฟังก์ชันนาฬิกาโลกนะคะ ก็จะดูได้ว่าประเทศอื่นเนี่ย ตอนเนี้ยเวลาเท่าไหร่แล้วนะคะก็ดูได้อย่างนี้ อย่างเนี่ยของไทยจะเป็น GMT บวก7เนาะ จาการ์ตาก็จะเท่ากันเวลาเท่ากันนะคะ ตอนนี้ก็คือบ่าย 2:19นะคะ แต่ถ้าดูประเทศอื่นอย่างเช่นซิดนีย์ GMT บวก11เขาก็จะไปตอนนี้เวลาเขาก็จะ 6:19แล้วนะคะ เมนูการตั้งค่านะคะ มีอะไรบ้างก็เพิ่มลดเสียงนะคะ เพิ่มจากการทัชนะ เพิ่มจากปุ่มนี้ไม่ได้นะคะ ถ้ากดจากปุ่มนี้มันจะไปการแปลเลยนะคะ เพิ่มลดความสว่าง อันนี้ wireless บลูทูธนะคะบลูทูธก็ใช้กับหูฟังบลูทูธได้นะคะ บางทีไม่อยากให้เสียงมันออกลำโพงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ นอนหลับก็คือเหมือนเป็นการพักหน้าจอนะคะ ปิดอัตโนมัติก็คือปิดอัตโนมัติหลังบางทีเราเปิดเครื่องค้างไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราลืมปิดเครื่องนะคะ เราก็มาตั้งตรงนี้ได้นะ มันก็จะปิดอัตโนมัติให้นะคะ โหมดตัวแทนนี้ไม่มีอะไร ภาษาระบบ คือบางทีเราซื้อไปเราไม่ได้ใช้เองใช่ไหมคนไทยบางทีเรา คนอังกฤษคนฝรั่งเศสอะไรเงี้ยใช้นะคะ ก็ใช้ได้ วันเวลาอันนี้ก็ยึดตาม อัตโนมัติอยู่แล้วเราเป็น GMT +7 นะคะ โหมดการอ่านอันนี้บางที เราไม่อยากให้เสียงมันออกอัตโนมัติ หรือว่าเราอยู่ในที่ที่แบบว่าไม่ได้เอาหูฟังไปนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยากให้มันออกเสียงนะคะ เราก็ ปกติมันจะ ออกเสียงอัตโนมัติใช่ไหมอันนี้เรากดด้วยมือ สมมุติเรากดด้วยมือนะคะ เมื่อกี้โหมดการอ่านด้วยมือเนาะ มันจะเป็นยังไงเข้าไปออนไลน์ สวัสดี เห็นไหมคะ เสียงไม่ออก แต่ถ้าจะให้เสียงออกก็คือกดแตะ
Hello.
มันค่อยอ่านนะ มันค่อยออกเสียงนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่แบบว่าใช้เสียงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องการความเป็นส่วนตัวเนาะเดี๋ยวขอกลับไปอัตโนมัตินะคะ ล้างข้อมูลก็คือล้างหมดเลยบางทีเราบันทึกเสียงหรือว่าแปลเยอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คือความจำเครื่องเต็มหรืออะไรก็ตามนะคะ กดตกลงนะคะ แล้วมันก็จะล้างหมด แต่ว่ามันก็จะล้างพวก password Wi-Fi อะไรอย่างเงี้ยไปด้วยนะ ก็จะต้องกรอกใหม่นะคะ ที่ว่างเก็บนี่อย่างที่บอกว่าความจำเครื่อง8กิกนะ ถ้าเกิดความจำเต็มก็ลบภาษาออฟไลน์ได้นะคะ เพราะว่าภาษาออฟไลน์เนี่ยมันจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนึกออกไหมตอนนี้ 17 อนาคตเนี่ยอาจจะเป็นแบบ 20-30 ก็ได้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เริ่มต้นเลยเครื่องเนี้ย เครื่องรุ่นก่อนหน้านี้ซอฟต์แวร์ก่อนหน้านี้ก็คือได้แค่ 10 แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆ 10 12 15 ตอนนี้ 17 นะคะ มันจะอัปเดตเรื่อยๆ ก็เกี่ยวกับอันนี้ก็คือเป็นเวอร์ชันนะคะ วิธีปิดก็เหมือนเดิมกดปุ่มเดียวกันนะคะ กดแช่ หรือว่า restart ถ้าเกิดเครื่องค้างก็กด restart แล้วก็ เลื่อนนะคะ กดปิดก็กดปิดนะคะ แล้วก็เนื่องจากเครื่องพวกนี้บางทีมันค้างได้เนาะก็ วิธีการ reset นะคะ ก็คือกดแช่ กดปุ่ม power เนี่ยนะคะ แช่ สมมติเครื่องค้างนะ กดแช่ประมาณ 10 วินะคะ แล้วมันก็จะขึ้นมาใหม่เองนะคะ ก็วิธีการใช้งานก็ง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรซับซ้อน ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะอัปเดตเรื่อยๆนะคะ